เมื่อคืนผมใส่ตรงนี้ครับนี่ ใส่ตรงนี้อันนึงแล้วก็นู่นอันนึงพี่น้องเห็นตัวแล้ว อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel นะครับวันนี้ก็ดึกแล้วครับประมาณ 2 ทุ่มนะครับแต่อุ๊ชิตับจะพาท่านผู้ชมไป ล่าปลาไหลกันครับพอดีผมเห็นรูปลาไหลนะครับก็เลย จะ เอาไส้เดือนแล้วก็เบ็ดไปหยอดนะครับผมเพื่อได้ตัว เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมไม่พี่น้องว่าวันนี้อุ๊ชิตับจะได้ตัวไหมนะครับแล้วก็จะวางทิ้งไว้แล้วตอนเช้าเราไปกู้กันมาดูอุปกรณ์ของผมครับ นี่เด้อพี่น้องนะครับอุปกรณ์ของผมนะครับเบ็ดนะครับแล้วก็ สาย PE นะครับเบ็ด3หลังนะครับผม แล้วก็นี่ครับ ไส้เดือนนะครับผมไส้เดือน4ตัว แล้วก็นี่ไฟฉายเอาไปสำรอง อีกชุดหนึ่งนะครับผมนี่ครับ มาดูซิว่าวันนี้อุ๊ชิตับจะได้ปลาไหลไหมเดี๋ยวรอชมกันเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มา ถึงหมายแล้วครับผม นี่ครับ รูปลาไหลครับ นี่ครับ รูมองเห็นกันหรือเปล่าพี่น้อง นี่ครับรูปลาไหลนะครับ1 2 3ดูว่ามีกี่ตัวครับตรงนี้ครับเพราะรูมันเยอะมากครับ จะมีน่าจะตัวเดียวหรือหลายตัว แต่ว่าหลักๆคือรูนี้นะครับนี่ครับ รูนี้ครับดูเหมือนมันคุ้นๆนะครับเดี๋ยวจับจะหยอดนะครับผม ทดลองดูพี่น้อง ก็ยังไม่ใช่เซียนนะครับ ดับแรกก็ โอ้ เบ็ดเราออกมาก่อนพี่น้อง โอ้ย ทำไงล่ะทีนี้ ชุดผมขาดไปแล้วนี่ เดี๋ยวขออนุญาต ซ่อมชุดก่อนครับ นะพี่น้อง ชมกันต่อครับผม นี่ครับก็ เบ็ดนะครับผมไม่รู้มองชัดกันหรือเปล่าครับ นี่ครับ เบ็ดโฟมนะครับ ทำขึ้นมาเองนะครับผม มานี่ครับไส้เดือน ไส้เดือนก็แล้วแต่ เราจะเกี่ยวนะครับ เกี่ยวทั้งตัวก็ได้เกี่ยวครึ่งตัวก็ได้ครับผม เพราะว่า ปลาไหล มันจะ ชอบ เรียกอะไรนะสิ่งเร้านะครับ เวลาเหยื่อมันดิ้น จุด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 หน้า ปากหลุมมันเนี่ย มันก็จะออกมา อุ๊ชิตับจะ เกี่ยวแค่ครึ่งตัวพอนะครับลองดู แล้วก็หาไม้นะครับผม หาไม้ นี่ครับ หาไม้หยอด เด้อสูตร อุ๊ชิตับนะครับ ก็ลองไป ทำกันดู นี่ครับหยอดอย่างนี้ครับ ก็หยอดนี่ครับ หยอดรูมาแล้วก็ ดูมันถอย นะครับถอยมาฟองขึ้นทางนี้เลย อ่ะพี่น้อง อ่ะน่าจะมีสองรูนะครับ ฝั่งนู้นด้วยโอ้รูเยอะมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ตรงที่อื่นต่อครับพี่น้อง อันนี้ก็ไว้นี่แหละครับเพื่อ ครับน่าจะตัวน่าจะพอได้นะครับดูครับดูจากรูนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชม มองเห็นหรือเปล่าครับ นู่นครับ นู่นครับปลาไหล โอ้โหพี่น้อง เป็นตัวแล้วครับนั่นแหละครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเท่าประมาณเท่านิ้วนะครับผมนั่นนะครับมันขึ้นมา หากินนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราหาหยดหลุมพวกตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ นี่ก็ลูกปลาไหลครับผมนี่ครับ เห็นไหมท่านผู้ชม ลูกเล็กครับ เล็กครับนี่ยังเล็กอยู่ครับเล็กกว่านิ้วก้อยอีกครับ นะครับ มันออกมาหากินกลางวันนะครับผม โอ้โห ดงเลยครับปลาไหล นี่ครับ ลูกมันครับลูกนี้น้อย นะครับนี่ครับ แล้วปล่อยทำพันธุ์ไปท่านผู้ชม นั่นครับมันกำลังมุด อ่ะ เดี๋ยวดู เผื่อมีรูใหญ่ๆเผื่อมี ตัวเบ้งๆเดี๋ยวหาหยอดครับพี่น้องเบ็ดสามหลังวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้จะพามากู้เบ็ดที่ผมใส่เมื่อคืนนะครับผม ใส่ ปลาไหลนะครับพอดีผมเจอรูปลาไหลก็เลยดักเอาไว้นะครับ ตอนแรกใส่หลังหนึ่งทีนี้พอผมเดินดูในคลองเนี่ยครับมันไม่มีรูนะครับก็เลยย้อนกลับมาใส่ใกล้ๆกันนะครับมันจะมีรูเล็กๆก็เลย ใส่ไว้พี่น้องอู้ดูครับ อุ้ยเดี๋ยวพามาดูครับ ดูหลังแรกครับดูครับ นี่ผมใส่รูนี้ครับ เอ๊ะทำไมเหยื่อมันหมดครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับดูครับ ปลาไหลทั้งนั้นครับแต่ว่าตัวเล็กครับ ตัวเล็กครับพวกนี้ครับ เมื่อคืนผมใส่ตรงนี้ครับนี่ครับ ใส่ตรงนี้อันหนึงแล้วก็นู่นอันหนึง นี่ครับตรงนี้อันหนึ่ง พี่น้อง ดูมันลากไปถึงนู่นครับ ดูครับ นู่นพี่น้องเห็นตัวแล้ว อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นั่นนั่นปาด ลากเบ็ดมาเลยครับ อุ้ยยังไม่ตายด้วย ยังไม่ตายยังไม่ตาย อุ้ย สวยงามสวยงามครับ โอ้ยกลัวมันจะพัน นี่ครับ โอ้ย มันจะพันไม้ครับ สวยงามครับ น้อง เอา เอา โอ้โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พันไม้ครับมือเดียว เอานี่ เอา ประสบความสำเร็จครับวันนี้ครับ โอ้โห นี่ครับแต้มสวย โอ้โห เอา ขึ้นบกกันครับเดี๋ยวมันจะ โอ้ อึบอึบอึบโอ้ ชมเอ้ย ดู นี่ครับ <laughs> สวยงาม หนึ่งแต้มสวยๆปาด ดูมันกินครับ ดูฮะกินนะหูลึกกันท่านผู้ชม ครับลึกกัน นี่ครับ ไซส์นี้ก็น่าจะ3 ตัวโลนะครับไซส์พวกไซส์นี่นะ ดูครับ เปิด อุ้ย สวยสวยสวยครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม อ่ะ เดี๋ยวนี่ครับใส่ แยง มันดึงออกมาเลยครับตัวนี้มันดึง ออกมานอกรูมันเลย ดีมากเลยครับ ไม่ต้อง ขุดดินบางตัวนี่มันดึงจมมิดนะครับต้องไปขุด นะครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ very good นะครับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบสไตล์ การทำคลิป ของอุ๊ชิตับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวอุ๊ชิตับขอลาไปก่อนมีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันอยู่เรื่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องกด subscribe มาเยอะๆมันเป็นล้านวิวไปเลยพี่น้อง <laughs> วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ